เบสคำสิงห์ฉลอง 1 ล้านวิว งานนี้มีคนหายไปไม่ใช่แพทริก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้แชร์ภาพและคลิปวิดีโอ ซึ่งเป็นการฉลองครบรอบ 1 ล้านวิว จากเพลงเรื่องที่เธอไม่หลอกของเบสคำสิงห์ผ่านทางช่อง YouTube คำสิงห์ Family ซึ่งเรียกได้เลยว่าเป็นกระแสอย่างมากเลยทีเดียว เพราะทั้งบ้านทั้งเมืองก็ต้องรู้จักเพลงนี้นั่นเองค่ะ แถมตอนนี้ยังพุ่งสู่ 1 ล้านวิวอีกด้วยทำเอาแฟนคลับเอง รอลุ้นล้านต่อไปให้กับเพลงนี้ของสาวเบสอีกด้วย จึงทำให้สาวเบสเซเลเบรตพร้อมกับได้นำภาพของทีมงานรวมไปถึงเพื่อนซี้อย่างหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าลงสตอรี่ IG เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองอีกด้วย แต่งานนี้มีภาพที่สาวเบสและหนุ่มซิมกำลังจ้องตากันอย่างน่ารัก และเผยให้เห็นความหุ่นดีหุ่นแซ่บรวมไปถึงขาวออร่าของสาวเบสไม่มีหยุดมาให้แฟนคลับได้ดูพร้อมกับระบุข้อความว่ามึงลืมกูละมั้ง1 ล้านวิวแล้วนะ ฝากบอกเขาด้วยค่ะทุกคน ซึ่งงานนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่าหนุ่มซิมคิวเทโอปป้าตั้งแต่สาวเบสรักวนีคำสิงห์ต้องมาสนิทกับหนุ่มแพทริกปวริศและตอนนี้ทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดูน่ารักมากๆ จึงทำให้หนุ่มซิมเองได้เฟดตัวออกจากสาวเบสไปนั่นเองค่ะ และไม่มีการอัปเดตเกี่ยวกับการฉลองครั้งนี้ในสตอรี่ส่วนตัวเลย แบบนี้จะไม่ให้แฟนคลับคิดได้ยังไงว่าคู่นี้เขาทะเลาะกันหรือเปล่า เพราะเหมือนสาวเบสให้เวลาและปันใจให้กับหนุ่มแพทริกมากเกินไปจนลืมหนุ่มซิมคิวเทโอปป้านั่นเองค่ะ แต่ก็ขอให้หนุ่มซิมไม่ต้องงอนสาวเบสนะคะ ทุกอย่างเป็นไปด้วยใจและทำงานค่ะ ฉะนั้นช่วยกัน support กันและกันดีที่สุดนะคะ หนุ่มซิมคิวเทโอปป้ากลับมาฉลอง MV เพลงนี้ด้วยกันได้แล้วนะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์แพทริกปวริศและซิมคิวเทโอปป้า
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ